เมื่อคุณติดโควิดเอาเมื่อคุณติดก่อนนะสั้นๆตอนนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนทุกวันใช่ก็ต้องตามให้ทันเมื่อคุณติดโควิดให้ทำแบบที่หมอพูดโทรอย่างที่หมอขึ้นและและฟังดีนี้นะตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะและให้ Google Search ที่อยู่ของคุณ ว่ามันอยู่ในเขตศูนย์สาธารณาสุขหรือศูนย์อนามัยไหนเลยเขตแต่ละเขตแต่ละหมู่บ้านแต่ละบ้านเลขที่มันคนละศูนย์กันคุณต้องติดต่อศูนย์นี้และถามหมอว่าเบอร์อะไรไม่รู้เพราะว่าแต่ละศูนย์แต่ละบ้านแต่ละ แต่แล้วโลเคชันของคุณมันก็ไม่เหมือนกันคุณต้องติดต่อศูนย์นี้เนื่องจากอะไรเนื่องจากตอนนี้เขาเปลี่ยนฟังนะฟังดีๆฟังแล้วก๊อปตรงนี้แผ่แพร่กระจายไปเลยเขาเปลี่ยนไกด์ไลน์ในการให้ฟาวิพิราเวียมใหม่เนื่องจากการระบาดสายพันธุ์เดลต้าไม่เหมือนการระบาดสายพันธุ์อื่นมีความรุนแรงกว่าและลงปอดเร็วดังนั้นไคทีเลีย ในการให้ฟาวิพิราเวียตอนนี้นะคะเด็กตรวจเจอบวกแอนติเจนเทสบวก ATK เคบวก PCR บวกจ่ายฟาวิพิราเวียเลยอันนี้คือไกด์ไลน์ล่าสุดและองค์การเภสัชทำฟาวิพิราเวียน้ำเชื่อมไซรับมาสำหรับเด็กและคนกินไม่ได้แล้วนะคะก่อนหน้านี้เด็กทำยังไงเด็กบทยาบทฟาวิ ใส่น้ำน้ำหวานเฮลูบอยแบบหวานมากๆเพราะยามันขมมากๆนึกออกไหมเออแล้วกินคือการบทยาปุ๊บเนี่ยให้บทยาใส่น้ำใส่น้ำร้อนใส่น้ำร้อนก่อนนะเพราะยามจะได้ละลายเสร็จปุ๊บไปเอาเฮลูบอยน้ำแดงนะ่ะใส่เข้าไปเลยให้มันหวานเพราะมันขมมากแล้วมันขมติดลิ้นฉะนั้นเอาไปใส่เลยแล้วฟีดฟืดเข้าไปเลยนั่นแหละแล้วตอนนี้องค์การเภสัชทำฟาวิพิราเวซไซรับซึ่งสายพันธุ์เดลต้า เด็กสตาร์ทเลยเมื่อบวกได้ฟาวิเลยเนื่องจากเด็กเนี่ยจากที่มันไม่เคยลงปอดหรือลงน้อยมากกลายเป็นว่าตอนนี้เด็กเจอเจอเจอเยอะๆเลยว่าเด็กหนึ่งไม่มีอาการพอไม่มีอาการปุ๊บไม่รู้ลงปอดเมื่อไหร่ฉะนั้นเขากินกันเลยการลงปอดเพราะเดลต้าลงปอดเร็วมากเด็กกินเลยเอาจากไหนหมอติดต่อศูนย์อานามัยหรือศูนย์ สาธารณสุขในเขตของพื้นที่ของบ้านของท่านถึงจะอินบ็อกมาหาหมอหมอก็ไม่มีฟ้าวิจัยให้โอเคนะแล้วศูนย์นั้นเบอร์ไหน Google โอเคโอเคนะคะ2แค่มีอาการแค่มีอาการหอบเหนื่อยออกซิเจนดรอปต่ำกว่า90เออเจ็บคอไอไข้ แบบรุนแรงพิจารณาสตาร์ตฟาวิพิราเวียโดยการเอาจากไอศูนย์ที่หมอมาพูดเมื่อกี้ศูนย์อนามัยหรือศูนย์สาธารณสุขในเขตของท่านหลังจากที่ลง1668 1330 BKK c o v i สามส n n ศูโโทรตามเขตด้วยค่ะโทรตามศูนย์อนามัยเขตของท่านหลังจากนั้นคุณจะถูกมอนิเตอร์เลยว่าคุณจะต้องได้ฟาวิหรือไม่เกณฑ์การให้ฟาวิ ง่ายขึ้นและให้เยอะขึ้นมากๆเพราะสายพันธุ์เดลต้ามันลงปอดเร็วฉะนั้นติดต่อนาวเอทบวกก็ติดต่อได้ต่างด้าวก็ได้ไม่เกี่ยวกับใดๆซึ่งขอบคุณสาธารณสุขมากที่ระลึกชาติได้อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำหลังติดโควิด หาเบอร์ศูนย์อนามัยศูนย์สาธารณสุขเขตของท่านเพื่อรับฟาวิพิราเวียนะคะตอนนี้สายพันธ์ุเดลต้ามีคนต้องได้รับฟาวิเพิ่มขึ้นมาประมาณ3เท่านะคะเนื่องจากมันลงปอดเร็วมากและการกินฟาวิคือการกันไม่ให้ลงปอดดังนั้นสิ่งนี้สำคัญถ้ายังไม่ติดเซิร์ชไว้เลยว่านี่เขตกรูอ่า ายังไม่ติดเพราะเวลาติดมันจะลนเมื่อมันจะลนมันจะอึ้งแต่ถ้ามีเรามีเบอร์เซไปแล้วออเคชั้นอยู่อนามัยนี้นะอยู่ศูนย์สาธารสุขนี้นะมันจะโล่งไป